ถ้าหากว่าเราพูดถึงการช่วยทำแต้ม เราก็คงนึกถึงการจ่ายบอลสวยๆเพื่อนเข้าไป dunk งามๆใช่ไหมครับ การจ่ายบอลแบบไม่มองของตำนานคนหนึ่งอย่างเจสันวิลเลียมส์เนี่ยหรือไม่ก็ราจอนรอนโดเนี่ย มันก็ช่างชวนให้เราทึ่งซะเหลือเกินใช่ไหมล่ะครับ แต่ละครั้งที่เราเห็นการที่เขาทำอย่างนั้นกันเนี่ย หรือเป็นการโยนลูก lob ให้เพื่อนเข้าไปทำแต้มโดยการ alley-oop แบบสุดสวยเนี่ยมันก็น่าทึ่งเหลือเกินครับ เห็นอย่างพวกลอนโซบอลเนี่ยโยนบอลให้ไซออนวิลเลียมสันเข้าไป dunk เนี่ยจริง ๆ มันทำยากมากนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะทำออกมาเหมือนง่ายก็ตาม แต่ถ้าหากว่าผมพูดถึงการช่วยทำแต้มอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มันเรียกว่าการ screen assist ล่ะครับ หลายๆ คนเนี่ยแน่นอนต้องนึกถึงการสกรีน ถูกต้องแล้วครับ มันคือการสกรีนนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อสกรีนติดแล้วเนี่ยเพื่อนต้องสามารถทำแต้มได้เลย นั่นแหละครับถึงจะเรียกว่า screen assist แล้วเมื่อมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วนำมาซึ่งแต้มให้กับทีมเนี่ย มันแน่นอนว่าต้องเป็นการช่วยทีมทำแต้มด้วยถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าการทำ screen assist เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงน้อยมากๆ ทั้งที่ความสำคัญของมันเนี่ยมันคือการนำแต้มให้กับทีม แทบไม่ต่างจากการจ่ายบอลให้เพื่อนทำแต้มเลยด้วยซ้ำครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการ screen assist นะครับทาง NBA เนี่ย เขาก็มีการเก็บสถิติเรื่องของการทำ screen assist อยู่ เพียงแต่ว่าสถิติดังกล่าวเนี่ยไม่ได้สิ่งที่นำมาเปิดเผยให้คนหมู่กว้างรู้กันเท่านั้นเองครับผม กล่าวคือถ้าหากว่าเราอยากจะเห็นสถิติเหล่านี้ มันจะหาดูได้ค่อนข้างยากกว่าพวกสถิติทั่วไปอย่างเช่นการทำแต้ม การ rebound หรือ assist เป็นต้น คือสถิติพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องไปค้นหาด้วยซ้ำหลาย ๆ ครั้งมันก็ขึ้นมาให้เราเห็นเองถูกไหมครับ ซึ่งมันก็ต่างจากเรื่องของการทำ Screen Assist โดยสิ้นเชิงเลยครับ คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำว่า Screen Assist ด้วยซ้ำ การทำ Screen Assist เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับทีมที่ใช้การเล่นแบบ Pick and Roll เนี่ยบ่อยมาก ๆ ทีมที่ใช้ Pick and Roll บุกซะส่วนใหญ่อย่างเช่น Utah Jazz หรือไม่ก็ Indiana Pacers เป็นต้น เพราะว่าการเล่นแบบ Pick and Roll เนี่ยมันจะเป็นการเรียกเซนเตอร์หรือพวก big man วงในมาสกรีนให้กับพวกการ์ดหรือปีกสกรีนติดปุ๊บ ทั้งคู่จะพุ่งเข้าหาห่วงว่าทำแต้มเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ มันคือรูปแบบการเล่นในการทำแต้มที่แจ๊สแล้วก็เพเซอร์ใช้บ่อยมาก อย่างยูทาห์แจ๊สเนี่ยแน่นอนว่าผู้ชำนาญการสกรีนของทีม มันเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากรูดี้โกแบร์ใช่ไหมครับผม เมื่อเราดูค่าเฉลี่ยในด้านสถิติต่างๆของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 14.4 แต้ม 13.6 rebound แล้วก็มีแอสซิสต์อีกแค่ประมาณครั้งกว่าๆต่อเกมแค่นั้นเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ทั่วไปใช่ไหมครับ ที่แบบเน้นการสกรีนแอสซิสต์ก็จะต่ำสำหรับการทำแต้มเนี่ย 14.4 แต้มของโกแบร์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาทำแต้มเฉพาะจังหวะที่จำเป็นเท่านั้น ในทีมเนี่ยคือมีตัวโกยแต้มอย่างเช่นโดโนแวนมิเชล โจอิงเกิลส์หรือว่าจะเป็น ไมค์คอนลี่อะไรพวกนี้เขามีพวกการ์ดที่สามารถทำแต้มได้ดีอยู่แล้ว เขาก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องทำแต้มอะไรขนาดนั้นครับผม แล้วจังหวะที่เขามีโอกาสเนี่ยเปอร์เซ็นต์ field goal 67%นะครับทำแต้มเฉพาะจังหวะที่ชัวร์จริง ส่วนเรื่อง rebound ไม่พูดถึงครับผม สุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับโกแบร์เนี่ย แต่ถ้าหากว่าเรามาเจาะเรื่องสถิติในการ assist ของเขาเนี่ย ตัวเลขแค่1ครั้งกว่าๆต่อเกมนะครับ ถ้าหากว่าเราเห็นสถิตินี้แล้วเนี่ย แล้วเราบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่สามารถช่วยเพื่อนทำแต้มได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผิดถนัดเลยครับ เพราะในแต่ละเกมเนี่ย แกมีค่าเฉลี่ยในการทำ screen assist สูงถึง 6.5 ครั้งเลยนะครับผม ตีเป็นแต้มเนี่ย สถิติที่ NBA เก็บมาเลยนะครับ มันสูงถึง 15.9 แต้มต่อเกมเลยทีเดียวครับผม ที่แกช่วยทีมได้เนี่ย จากการทำสกรีนของแกเนี่ย มากเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยครับผม อันดับต่อมาเนี่ย แน่นอนว่าต้องเป็นดอมเมนทัสซาบอนิสเนี่ยครับผม เป็น big man ไฟแรงของอินเดียนาเพเซอร์สเนี่ยครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลย สไตล์การเล่นของซาบอนิสเนี่ย มันก็จะคล้ายกับโกแบร์นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าแกมีสไตล์การบุกที่หลากหลายมากกว่า แต่ละเกมเนี่ย ก็จะมีการยิง 3 แต้มให้เห็นบ้าง การทำ play สวยๆให้เพื่อนที่ได้เห็นบ้าง ซึ่งจุดที่พูดมาเนี่ย มันก็คือจุดที่ทำให้ซาบอนิสเนี่ยแตกต่างจากโกแบร์ครับผม แต่ว่าเรื่องของสไตล์การเล่นหลักๆเนี่ยที่เป็นจุดการค้าของทั้งคู่เนี่ยมันคือการเล่นแบบ pick and roll ครับ คือการมา set screen ให้เพื่อนเข้าไปทำแต้มนี่แหละ ซึ่งค่าเฉลี่ยในการสกรีนให้เพื่อนได้แต้มแต่ละเกมของซาโบนิสเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6.1 ครั้งต่อเกม ตีเป็นแต้มแล้วเนี่ยมันก็ประมาณ 14.3 แต้มต่อเกมครับผม เป็นรองเพียงแค่โกแบร์คนเดียวนี่แหละ ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ต้องพูดว่าการทำ screen assist เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ช่วยให้ทีมทำแต้มได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงมากอย่างหนึ่งเลย แต่มันกลับไม่ได้รับการพูดถึงเท่าที่ควรครับผมแทบจะไม่ได้รับการพูดถึงเลยด้วยซ้ำทั้งๆที่มันก็มีค่าแทบไม่ต่างจากการจ่ายบอลให้เพื่อนทำแต้มเลยด้วยซ้ำครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการป้องกันเนี่ย หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่า offensive foul หรือว่า charging นั่นแหละครับ มันคือการที่เวลาที่ฝั่งตรงข้ามมันก็พุ่งเข้ามา จะพุ่งเข้าหาห่วงเรา พุ่งมาด้วยความเร็วใช่ไหมครับ แล้วเราไปเซตตั้งขารอเนี่ย ถ้าเกิดหลักเราดี แล้วฝั่งนู้นพุ่งมาชนเรา เราจะได้ charging foul ครับ ก็คือว่าฝั่งนู้นเสียฟาวล์เราได้บอลเล่นต่อ นั่นแหละครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ NBA ก็ไม่ได้พูดถึงสักเท่าไหร่ แต่มันมีความสำคัญมากต่อเรื่องการป้องกัน ไม่ต่างจากพวกการบล็อก หรือว่าการ steal เลยด้วยซ้ำไป อีกทั้งมันยังเป็นสิ่งที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียฟาวล์แล้วเราได้ครอบครองบอลต่อด้วยอีก เนี่ยสถิติเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ NBA เนี่ยเขาเก็บไว้เพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยออกมาให้เราเห็นเท่านั้นเองครับ ซึ่งในตอนต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะหยิบเรื่องพวกนั้นมาพูดถึงอีกก็ได้ กด subscribe เพื่อติดตามไว้ได้นะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook ของเรา NBA SeriousBasket สามารถเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ Line @KEELA ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะร่วมสนุกเนี่ยสามารถกด add เข้ามาได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม